สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจเป็ก Pekky the Angel ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันนี่วันนี้ลุคสวยๆใสๆแบ๊วๆนะคะวันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยวันนี้เราใช้แป้งอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าแป้งที่เราใช้นะคะนี่ เมื่อต้นเดือนค่ะแปดตลับเป็นของ Physicians Formula ล้วนๆแต่ว่าต้องบอกกันก่อนนะคะเนื่องจากว่าเจเนี่ยสวยและรวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะต้นเดือนปั๊บเงินเดือนออกปุ๊บเดินเข้าไปเลยค่ะซื้อมาเลยแปดตลับตลับละประมาณว่า let's say ว่าห้าร้อยบาทแปดตลับก็ประมาณแบบ สี่พัน กว่าบาทเราสิ้นเดือนนี้เจ๊จะกินอะไร ถ้าเกิดใครรักใครชอบเจนะคะก็โอนเงินมานะคะคนละสามสิบ ห้าสิบเดี๋ยวจะใส่เลขบัญชีไว้ให้นะคะแต่ว่าบวกกันแล้วรบกวนขอให้เป็นหลักร้อยนะคะไม่งั้นก็จะกดออกมาไม่ได้นะคะ เลิกดราม่าแล้วเรามาเริ่มกันที่ว่าเอ๊ะเจ๊คะซื้อมาทำไมตั้งแปดตัวคนดีๆเขาทำอะไรอย่างนี้กันไหมคะคิดได้ยังไงซื้อแป้งมาแปดตลับก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเคยนะคะเคยซื้อตัวนี้มาเป็น Illuminating Finish นะคะเป็นสีเบจแล้วก็ชอบมากคือชอบมากจริงๆตัวนี้ก็เลยแต่อยากได้แบบแมตต์อะค่ะก็เลยเข้าไปแล้วปรากฏว่าเจ๊ก็ปวดหัวมากเวียนหัวมากเพราะว่ามีประมาณแบบสิบห้าแบบเรียงรายกันอยู่ไปยืนเลือกลอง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 สองแขนลองสองลองสองข้างแก้มเนี่ยลองจนหมดแล้วอะเป็นชั่วโมงก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาตัวไหนเพราะมันค่อนข้างคล้ายกันมากแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีคนเหมือนเราสี่คนที่แบบว่าอยากซื้อแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนก็เลยสอยมาทั้งหมดเนี้ยเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังกันแต่ก่อนที่จะรีวิวเนี่ยก็จะบอกกันก่อนว่าสภาพผิวหน้าดิฉันเนี่ยเป็นผิวหน้าที่แห้งระดับจากสิบเนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือระดับเจ็ดระดับแปดแล้วแล้วสีผิวเนี่ยนะคะก็อยู่ประมาณเบอร์สามจะเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากตัวที่ชอบน้อยสุดแล้วกัน มาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะคะตัวนี้คือ Mineral Wear นะคะเป็น Air Brushing Press Powder นะคะตัวนี้เนี่ยปกติแล้วอย่างที่เราทราบกันว่าแป้งของ Physicians Formula เนี่ยทุกตัวเนี่ยนะคะเขาจะให้มาเป็นแปรงอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะเขาจะให้มาเป็นแปรงในทุกรุ่นนะคะเขาก็จะไม่มีพัฟหรือฟองน้ำอะไรมาให้แต่ตัวนี้สาเหตุหนึ่งที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะมีความรู้สึกว่าเนื้อแป้งเนี่ยแข็งมากนะคะควรจะเปลี่ยนจากการให้แปรงนะคะมาเป็นให้ช้อนแทนนะคะเอาไว้ใช้ขูดแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเจ๊มีความรู้สึกว่าแป้งมันแข็งมากอะคืออย่างที่เห็นเนี่ยพยายามพยายามมากที่จะแบบใช้แปรงขูดออกมาแล้วคือลักษณะเนี่ยขูดแล้วคือจะได้แบบน้อยมากอะไรเงี้ยต้องพยายามแบบกว่าจะเสร็จเนี่ยครึ่งหน้าเนี่ยใช้เวลาประมาณแบบว่าประมาณห้านาทีอะพูดจริงๆนะตัวเนี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ในด้านอื่นของเขาอะนะคะเวลาทาไปแล้วเนี่ยการปกปิดดีไหมตัวนี้เนี่ยการปกปิดค่อนข้างโอเค คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าแป้งของ Physicians Formula ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะไม่เน้นปกปิด เขาจะเน้นที่ความเนียนแล้วก็เนื้อแป้งที่เนียนแล้วแป้งเขาเนียนทุกตัวจริงๆแต่ว่าให้การปกปิดเนี่ยไม่เยอะเลยสำหรับในแต่ละตัวนะค่อนข้างบางตัวนี้เนี่ยการปกปิดถือว่าดีค่ะแต่ว่าสีแป้งเนี่ยลักษณะที่เห็นเนี่ยสีจะค่อนข้างออกชมพูนึกออกไหมซึ่งมันอาจจะแบบไม่เหมาะกับผิวคนไทยเพราะว่าอย่างเจ๊เนี่ยก็จะผิวแบบเออสองสีออกเหลืองอะไรอย่างเงี้ยแต่สีเนี่ยที่เลือกมาเป็น Creamy Natural เนี่ยเพราะว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยมันมีแค่สีนี้ก็เลยก็เลยลองสีนี้สำหรับคนขาวเนี่ยอาจจะใช้ได้แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยอาจจะดูแบบกรำแดดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสีมันจะออกเป็นเบสสีชมพูเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เลยไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไหร่ ตัวต่อมานะคะก็คือตัวนี้เลยเป็น ซี ซี นะคะเป็น Super ซี ซี ค่ะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษจะเห็นว่าข้างหน้าจะมีสีชมพูสีเหลืองสีเขียวสามสีอันนี้เพราะว่าเขาจะไว้ใช้แบบ correct จุดที่เป็นด่างดำบนหน้าเนี่ยเพื่อจะให้สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอถามว่ามันทำได้จริงไหมมันทำได้จริงค่ะเพราะว่าลองแล้วตัวเนื้อแป้งเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีสีสีเขียวสีชมพูสีเหลืองอะไรเงี้ยผสมอยู่ด้วยเวลาใช้แล้วสีมันจะค่อนข้างแบบดูเสมอกันมากขึ้นอันนี้จริงแต่ว่าส่วนที่เจไม่ชอบเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันบางมากคือการปกปิดเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นะนะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน ตัวแปดตัวที่รู้สึกว่าแห้งที่สุดคือคือใช้แล้วรู้สึกว่าค่อนข้างแห้งมาก เวลาปัดไปเนี่ยหน้าจะขึ้นเป็นขุยเลยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะไม่เหมาะกับคนผิวแห้งหรือเปล่า ตัวนี้ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะแล้วก็การคุมมันเนี่ยเออไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเนื่องจากมันบางมากแล้วมันก็มันก็ตัวเนื้อแป้งมันแห้งกระจายมากอะเวลาเหงื่อออกบางทีมันก็จะแบบหายไปก็ไม่รู้ว่าแป้งยังอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่ผิวขาวนะแล้วก็ใช้เนี่ยน่าจะโอเคเพราะว่ามันให้ความกระจ่างใสของผิวหน้าค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าต้องต้องไม่ผิวแห้งนะตัวนี้ก็เลยเป็นอันว่าตกไปอ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงอย่าลืมบอกว่าเวลาที่ทดสอบวิธีการใช้อะค่ะจะไม่ได้ใช้ตัวตัวแปรงของเขาแล้วก็ทาแต่อย่างใดเพราะเนื่องจากว่ามันบางมากเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแยกได้เลยว่าข้างไหนทาหรือไม่ทาก็เวลาใช้เนี่ยก็จะก็จะใช้เป็นพัฟอะค่ะแล้วก็โปะโปะโปะลงไปเพื่อให้ได้ finishing ที่หนาขึ้นสามารถเห็นความแตกต่างในการถ่ายรูปได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกตัวดังของเขานะคะก็จะเป็นตัว Useful Wear นะคะ Spotless Powder นะคะตัวนี้เนี่ยแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยจะสามารถลบรอยดำต่างๆได้นะคะ หก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อแต่ว่าเจ๊ยังไม่ไปถึงจุดนั้นเพราะว่าเจ๊ยังไม่ได้ใช้นานพอนะก็ก็เลยไม่อันนั้นอันนั้นไม่ขอพูดละกันเพราะว่าไม่รู้จริงๆอ่ะสีนะคะตัวนี้จะเป็น translucent นะคะแต่ว่าถามว่าตัวนี้ทำไมถึงยังเป็นอีกตัวที่ไม่ได้ชอบมากมีความรู้สึกว่าตัวนี้นะคะเนื้อจะผสม shimmer นิดนึงเนื้อจะผสม shimmer นิดนึงเวลาใช้แล้วมันก็จะค่อนข้างแบบแบบวิ้งวิ้งนิดนึงแต่มีความรู้สึกว่ามันมัน มันขาวอะเวลาใช้แล้วมันจะเงาขาวถ้าใครที่ใช้แป้งแบบว่าโคโค่บลังอะไรตัวที่เป็นแป้งหน้าเงาอยู่อะไรเงี้ยจะชอบแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วน่าจะวิ้งแล้วก็เนื้อก็นิ่มกลิ่นก็หอมความเนียนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่การปกปิดเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับแบบว่าระดับสองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าโอเคนะคะคุมมันดีไหมก็โอเคนะคะ Physicians Formula เกือบทุกตัวเนี่ยคุมมันค่อนข้างโอเคแล้วก็ยิ่งตัวที่มี shimmer ต่างๆเหมือนแบบนี้ค่ะระหว่างวันเนี่ยสีมันจะค่อนข้าง glow ออกมานะเจค่อนข้างชอบมากเนื่องจากเป็นคนผิวแห้งไงก็อยากจะให้มันดูใสดูวิ้งดู glow ก็จะดีขึ้นสีก็จะไม่ drop นะ Physicians Formula เนี่ยก็แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันค่อนข้างให้ look ที่ออกขาวอะแนวนั้นซึ่งเจไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบอ่ะโอเคยังไม่โดนละกัน ตัวต่อมานะคะก็ยังอยู่ในของซีรีส์ของ Useful Wear นะคะเราจะไม่นับรวมกับตัว Spotless เมื่อกี้นะซึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นประมาณว่ามันจะเขียนไว้เลยว่ามันจะเป็น step สามนะคะอยู่ตรงนี้คือเหมือนกับให้ใช้หลังจากใช้แป้งหรือรองพื้นแล้วเพื่อทำให้ผิวหน้าเนี่ยดูเนียนขึ้นนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเออเจเอามาทดสอบเป็นแบบแป้งเลยเพราะว่าชอบชอบเนื้อมันเหมือนกันมีอยู่ด้วยกันสี่สีด้วยกันนะคะซึ่งสีแรกนะคะก็คือจะเป็น finishing matte ก็จะให้เป็นสี matte ตัวนั้นนะคะแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ไงก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วยตัวนี้จะเป็น translucent แต่ว่าเป็น illuminating ก็จะสีคล้ายๆกับตัว spotless ตัวเมื่อกี้คือให้ความ glow shimmer ที่ขาวๆหน่อยแล้วก็จะมีตัวที่เป็น creamy natural ก็คือสี creamy natural ของเขาเนี่ยจะเป็นสีที่ออกชมพูอ่ะเอออย่างที่บอกว่าออกชมพูไม่ออกเหลืองตัวนั้นนะคะตัวนั้นใช้ไม่ได้ก็เลยซื้อเป็นซื้อเป็นสีนี้มาแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นสีเบจซึ่งเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังซึ่งตัวนั้นจะอยู่ในหมวดของของ love มากเลยโอเคตัวนี้นะคะก็จะให้ finishing เหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นะคะที่เป็น Spotless แต่ด้วยความที่มันเป็น step สามก็คือมันใช้หลังจากลงทุกอย่างแล้วเนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างบางเบากว่าค่อนข้างมากแต่ว่าสีเนี่ยจะคล้ายๆกันและเนื่องจากสีผิวที่เป็นแบบนี้เวลาใช้ Spotless แล้วเนี่ยมันหนากว่ามันก็จะแบบพุ่งออกมาขาวออกมาแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะกลมกลืนกับผิวหน้าไปมากกว่า เอส พี เอฟ ไม่มีเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่เป็นแป้งตัวแรกแต่ว่าเจ๊เนี่ยสามารถใช้เอาเอามาใช้เป็นแป้งได้เลยนะตัวนี้ก็ชอบพอสมควรแต่ก็ยังรู้สึกว่า shimmer มันยังขาวๆระหว่างวัน glow ค่ะสวยงามมากกลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกซีรีส์นี้โอเคมาก ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งอาจจะบอกว่าตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นตัวที่เจชอบนะทุกตัวที่จะพูดต่อไปนี้สี่ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างชอบมากแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องสีด้วยล่ะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น useful wear finishing เนี่ยก็จะเป็น step สามเหมือนกันนะคะไว้ใช้หลังจากใช้แป้งและรองพื้นแล้วแต่ว่าเจเอามาใช้เป็นแป้งเลยเพราะรู้สึกว่ามันด้วยความที่สีมันนะคะมันเป็นสีเบจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้ากับสีของผิวเจได้ดีมากเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ตรงที่ว่าตัวเมื่อกี้พอใช้แล้วมันจะขาวจุดด่างดำเนี่ยมันจะเห็นแต่ตัวนี้เนื่องจากมันเป็นสีเบจสีเดียวกับผิวเราจุดด่างดำก็เลยจะดูอำพรางไปด้วยกันเลยก็จะมองไม่ค่อยเห็นทั้งที่จริงๆแล้วความปกปิดเนี่ยมันเท่ากันแต่ด้วยสีมันทำให้ไม่เห็นไงก็เลยชอบมากแต่ตัวนี้เนี่ยพอใช้ทั้งหน้าแล้วเนี่ยเวลาเดินออกไปข้างนอกก็ต้องทำใจนิดนึงเราอาจจะเหมือนผู้แบบว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยดูแบบว่าหน้าทองออกมาจากบ้านเพราะว่า shimmer ที่มันผสมมามาเป็นสีทองเวลาใช้แล้วเนี่ยหน้ามันก็จะ glow มาเป็นสีทองยิ่งเวลาแบบเหงื่อออกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบดูมารำมาเรืองเอออันนี้เป็นคำของน้องเนยนะจำได้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีทองทองขึ้นมาแต่ว่าชอบไงเป็นคนหน้าแห้งเวลาแบบหน้ามี shimmer ต่อให้เป็นสีทองหน้าทองก็ยังรู้สึกว่าชอบเพราะว่ามันเหมาะกับผิวเราเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบแล้วก็ love ตัวนี้นะจ๊ะเห็นปุ๊บก็รู้เลยนะจ๊ะว่าเป็น Physicians Formula นะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Moses นะจ๊ะซึ่งไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำนะจ๊ะเป็นแบบนี้เขาก็จะไล่สีสีอ่อนสีเข้มตัวนี้มีชื่อว่า Magic Moses นะคะตัวนี้เป็นสี light นะคะ Multicolor Custom Light Bronzer แล้วก็มันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นเข้มกว่านี้แต่ว่าสี light เนี่ยเจก็สามารถใช้ได้แล้วนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเวลาใช้ก็เอาบริเวณที่เป็นสีอ่อนเนี่ยค่ะลงบริเวณที่เราไฮไลท์ส่วนประมาณนี้ที่เราต้องการไฮไลท์อยู่แล้วแล้วก็ตัวสีเข้มเนี่ยลงประมาณประมาณตรงที่เราอยาก contour ซึ่งตัวนี้เนี่ยเจใช้เป็นแป้งเลยจะบอกว่าเนื้อมันให้ finishing ที่ matte แล้วก็ matte มากแต่ว่า บางเบาแล้วก็แป้งเขาละเอียดอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่ไม่เป็นขุยหรือไม่แตกอะไรเงี้ยระหว่างวันดีงามค่ะคุมมันดีแล้วก็ตัวนี้มันก็บางอ่ะก็เลยต้องเติมเติมหน่อยระหว่างวันแต่ว่าสีก็ยังสวยอยู่ไม่ drop เท่าไหร่นะอะไรเงี้ยก็เลยจัดว่า เอส พี เอฟ อ่าไม่มีเลยก็เลยจัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกันตัวนี้นะคะเป็น Moses นะคะ ถ้าใครต้องการการปกปิดนะจ๊ะเจ๊ขอแนะนำ Physicians Formula ตัวนี้เลยนะจ๊ะ Super บี บี ตัวนี้คือตัวที่ทาอยู่บนหน้านะขณะนี้เนี่ยแหละก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่คิดว่าปกปิดดีที่สุดของ Physicians Formula แล้วเพราะว่ามันให้ Finishing เนี่ยค่อนข้างเป็นแป้งผสมรองพื้น มากๆอ่ะค่อนข้างมากแต่ว่าเนื้อเนี่ยเนียนละเอียดแต่ข้อแนะนำส่วนหนึ่งก็คือว่าสีมันนะคะจะออกสีแบบชมพูชมพูแล้วก็สีมันจะเข้มกว่าเบอร์อื่นๆหมายถึงรุ่นอื่นๆหน่อยนึงถ้าเกิดว่าใครขาวเนี่ยมันจะมี light กับ light medium เพราะฉะนั้นต้องใช้ light แน่นอนเพราะว่าขนาดเจเนี่ยเบอร์สามสิบแล้วใช่ปะใช้ light medium เขายังรู้สึกว่ากลายเป็นเบอร์สี่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นคนชอบผิวแทนๆอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาระหว่างวันคุมมันดีไหมดีงามค่ะตัวนี้ เอส พี เอฟ เท่าไหร่เขาให้ เอส พี เอฟ ไว้สามสิบก็คือสามารถใช้ตัวเดียวได้เลยไม่ต้องคอนซีลเลอร์ไม่ต้องรองพื้นอะไรก็ง่ายๆก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง love นะคะ ตัวสุดท้ายนะจ๊ะตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือ Cover Tox สิบนะจ๊ะเป็นแป้งที่ไม่มีรองพื้นแต่ว่าให้ finishing ที่ค่อนข้างหนาเหมือนกับแป้งมีรองพื้นเลยแล้วด้วยสีเนี่ยที่ออกมาเป็นสีแบบ base เป็นสีประมาณเหลืองๆอ่ะก็เลยทำให้เจชอบมันก็จะมีตัวที่เป็น translucent light กับ translucent medium เจใช้ translucent medium สีโอเคใช้แล้วก็อาจจะแบบว่า ขาวนิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้รู้สึกหลอกมากอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเขาเนี่ยเหมือนกับเขาการันตี result เขาไว้ว่า before and after เนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยจะช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าได้นะจ๊ะแต่อย่างที่บอกว่าเจ๊ยังไปไม่ถึงจุดนั้น <laughs> เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีว่ามันได้จริงหรือไม่หรืออย่างไรแต่ว่าส่วนที่ชอบเลยก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราแต่งหน้าทุกวันเนี่ยเราต้องใช้รองพื้นใช้นู่นใช้นี่บางทีก็รู้สึกว่าผิวหน้ามันอุดตันแต่ตัวนี้มันไม่มีรองพื้นไงแต่ใช้แล้วเนี่ยสามารถปกปิดได้ค่อนข้างดีก็เลยคิดว่าการใช้แป้งไม่มีรองพื้นในวันที่สบายๆอะไรเงี้ยให้มันปกปิดหน้าได้ก็โอเคก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะสำหรับการรีวิวแป้งแปดตัวจาก Physicians Formula ของเจเป็กนะจ๊ะใครก็ตามที่แบบใช้แล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราใช้แล้วไม่เหมือนที่เจ๊บอกเลยมาแชร์กันด้านใต้คอมเมนต์ได้นะคะเจ๊ถือว่าเป็นการแชร์ information กันเราจะได้แบบเออคนหนึ่งเขาใช้แล้วเป็นยังไงเจ๊ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะไปแอบแบบด่าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะได้โปรดขอร้องและสำหรับใครที่รักวิดีโอนี้ชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนี่อยากจะแอบอวดไม่รู้จะอวดใครมาอวดแฟนเพจละกัน Naked Smoky นะคะเพิ่งได้มาใหม่นะคะก็บินมาจากอเมริกาเลยเพื่อนซื้อมาให้ดีใจจังสวยจังตังอยู่ครบโอเคเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำลุคสวยๆกันว่าจะแบบใช้เจ้า Naked Smoky เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะและสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเจ๊ไปก่อนนะแล้วเจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า